ทำไมเหมือนไข่เค็มด้วยอะแล้วไข่เค็มปะน้ำหรือแห้งเนี่ยอันเนี้ยเอ้ยเส้นมันไม่ใช่มาม่า DNA กินเลือดมาเป็นมาม่าด้วยต้มยำกุ้งปะเนี่ยใครอยากท้าผมปะครับนี่ เส้นหมี่
ยืนยันคำตอบไหมคะ
ยืนยันค่ะ
คุณเปิดตาเลยค่ะเดี๋ยวฉันเฉลยให้
กูไม่รู้อ่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีค่ะ และในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ challenge ปิดตาทายรสชาติมาม่ากันค่ะ ก็คือช่วงเนี้ยเราเห็นใน TikTok อ่ะเขาจะมีแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ blind taste ลองแบบชิมน้ำเปล่าแต่ละยี่ห้อ หรือน้ำอัดลมแต่ละอันอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า แล้วถ้าเป็นมาม่าล่ะ เราจะสามารถแยกออกได้ไหมว่าแต่ละรสชาติเนี่ยมันคือรสอะไร เราจะสามารถทายมันถูกหรือเปล่า มาลองลุ้นพร้อมกัน 7 รสชาติกรุบกริบ
กรุบกริบ
เพราะฉะนั้นทุกคนลองล็อกคำตอบดูนะคะ ลองไล่ 1 2 3 4 5 6 7 ดูในคอมเมนต์นะจ๊ะพอดูจากสีของมาม่าละกัน ส่วนเราก็คือเดารสชาตินะคะ อ่ะโอเค ไปเริ่มที่อันแรกค่ะ ประเด็นคือกินไงให้ไม่หกวะ แล้วใส่เสื้อขาวทำไมวะ อันไหนช้อนอันไหนส้อมวะเนี่ยโอเค อ่ะคลุกเคล้า นี่ก็คือลองใช้จินตนาการ คิดว่าน่าจะประมาณนี้ละมั้ง มึงมันยากอ่ะ ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยอ่ะ ช่วยด้วย มึงแบบแห้งหรือแบบน้ำอะไม่มีน้ำเลยอ่ะ
แบบแห้ง
จริงก็ว่า มีเผ็ดเล็กๆทำไมเหมือนไข่เค็มด้วยอ่ะแล้วไข่เค็มปะ
มาถูกทางแล้วค่ะ
มาม่าโอเคปะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย มาม่าโอเครสผัดไข่เค็มค่ะ
ถูกต้อง
เย้ โอ้ แล้วก็ถึงว่าทำไมมันไม่มีน้ำอะไรออกมาเลยวะ มันจะมีความเค็มๆติดหวานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ง่ายนะ เอาจริงๆแล้วว่าพอปิดตาไปเลยอะแบบมองไม่เห็นอะ โอเค อันที่สองนะคะ น้ำหรือแห้งเนี่ยอันเนี้ย น้ำโอเค มันขึ้นมาบ้างปะเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
มันรู้สึกเบามาก
ขึ้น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 
ช้อนอยู่ไหนคะ
นั่นแหละไป
เอ้ยเส้นมันไม่ใช่มาม่า นี่เส้นหมี่อะ รสอะไรอะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเหรอ มันเป็นหมี่ขาวอะแต่ฉันไม่รู้ชื่อรสอะเด็กมันคืออะไรอะเส้นหมี่น้ำใสอย่างเงี้ยหรอ
เก่งนะ
ใช่เหรอเฮ้ยเซียนว่ะ
ใช่
พุ่งตรงอันเนี้ย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเคยกินหรือเปล่าแต่ว่าลองใช้สัญชาตญาณในการทายชื่อรสเส้นหมี่น้ำใสดูเป็นรสชาติที่กินง่ายดีนะ DNA กินเลือดมาเป็นมาม่าด้วยเป็นรสชาติที่กินง่ายนะอันนี้ แบบ light ๆหน่อยนะคะรู้สึกแบบ light ๆไม่หนักเกินไม่เค็มไปกำลังดีคือแม้กระทั่งชื่อรสยังไม่มีใครบอกเลยว่าวันนี้จะมีรสอะไรบ้างแบบ7อันให้ฉันจับคู่ไม่มีเลยอะตอนเนี้ยคือเป็นการแบบ blind taste ที่ blind taste มากจริงๆ อุ้ยร้อนอันนี้ร้อน ได้กลิ่น อุ้ยต้มยำกุ้งปะเนี่ยกลิ่นแบบมีความเผ็ดอะมีความเผ็ดนิดนึง อันนี้มันมีกลิ่นสมุนไพรอะ แล้วก็เผ็ด แล้วก็อร่อย ต้มยำกุ้งน้ำข้น
เฮ้ย เก่งอ่ะ
ใครอยากท้าผมปะครับนี่ถูก3ข้อเริ่มใจขึ้นอร่อยอ่ะอันเนี้ยคือต้องบอกว่าเป็นรสโปรดอีฉันเองคือเมื่อก่อนนะก็คิดว่าตัวเองชอบรสหมูสับกับต้มยำกุ้งเฉยๆที่สุดแต่เอาจริงๆป่ะต้มยำกุ้งน้ำข้นอะ ตอนนี้เป็นที่หนึ่ง มันมีความเปรี้ยวพอดีเผ็ดพอดีแบบ very good แล้วก็ถ้าเรา add secret ingredient เช่นไข่ชอบใส่2ฟองฟองหนึ่งตีให้แตกไปกับน้ำ อีกฟองหนึ่งให้มันยังมีความเป็นแบบไข่แต่ไข่แดงอ่ะต้องมีความเยิ้มด้วยนะไข่ขาวสุกไข่แดงเยิ้มและใส่ชีสมอสซาเรลล่าเข้าไป อร่อยโคตรถ้าเกิดสมมติว่ามาม่าให้ฉันสามารถคิดรสชาติของตัวเองได้นะฉันว่าฉันจะคิดเนี่ยแหละมาม่าชีซี่ต้มยำกุ้งน้ำข้น คำที่สามอะ พอก่อนเดี๋ยวอีกสี่แล้วเดี๋ยวจะไม่ได้กินอันนี้กลิ่นไม่ปกติ หมายถึงว่าไม่ใช่กลิ่นมาม่าแบบ typical มาม่าอันนี้มีความแบบกลิ่นแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะ แต่ฉันรู้ว่ามาม่ามันมีรสน้ำตกนะ เส้นหมี่ มันคงเป็นเส้นหมี่ แล้วก็ไม่ใช่เส้นเล็กแบบก๋วยเตี๋ยวอันใหม่ที่ออกมาน้ำตกเปล่าวะมึง เมื่อกี้ไอ้กรอบๆมันมีความแบบ มันคือกากหมูเปล่าวะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะ ขอช้อยหน่อยก็ดี
ก๋วยเตี๋ยวเรือมีน้ำตกมีต้มแซ่บ
เตี๋ยวเรือ เอ๊ะก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกต้มแซ่บก๋วยเตี๋ยวก็เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือ หรือเปล่าวะเอ้ยนี่น้ำตก นี่น้ำตกกูว่านี่น้ำตก
ยืนยันคำตอบไหมคะ
ยืนยันค่ะ
คุณเปิดตาเลยค่ะเดี๋ยวฉันเฉลยให้
กูไม่รู้อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
เอาเหรอก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ มันเป็นคนไม่กินก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ไงแยกก๋วยเตี๋ยวไม่ออกแต่เผ็ดอันนี้จะออกเผ็ดนิดนึง ขับขาลอกจริง ว้าเผ็ดอันนึงแล้วว่าเสียใจจัง เริ่มจะเผ็ดแล้วนะอุ้ยอันนี้เป็น typical มาม่า มาม่าแบบเส้นมาม่าจากกลิ่นของแป้งอันนี้นะคะกลิ่นแป้งมันจะแบบเป็นเอกลักษณ์นิดนึงแต่ว่าได้แค่กลิ่นแป้งนะยังไม่ได้กลิ่นน้ำซุปไม่รู้ว่าคือน้ำซุปอะไรอ่ะลองแกงดม แยกไม่ออกว่ะช่วยด้วย
นั่นแหละไป
เหมือนมาม่าหมูสับ มาม่าหมูสับค่ะใช่ป่าวะหัวเราะอย่างงี้ไม่ใช่ได้เลย
คุณยืนยันคำตอบหรือไม่
<laughs> มีใบปะเอาจริงป่ะตอนนี้ปากอะมีแต่รสเผ็ดอย่างเดียวแล้วอะ เพราะว่าเหมือนมันเผ็ดสะสมมาทุกอันแล้วอะ
เออ
ไม่ใช่หรอหรือต้มยำกุ้งแย่แล
คุณล้องชิมใหม่ไหมคะฉันให้
ว
ฉันขอชิมมั้ง
โอกาส
แต่พี่โจ๊กเห็นนะเดพี่โจ๊กเห็นนะเดอ่ะพี่โจ๊กชิมขอชิมอีกทีหนึ่งก่อน
อ่ะ
เอาจริงป้ามันไม่ได้มัน ลิ้นมันไม่มีรสแล้วอะ ต้มยำกุ้งเฉยๆ โหเขากินจริงจังนะเนี่ย
อันนี้ชิม
ทำไมเหมือนมาม่าหมูสับเลย
เห็นปะ
ตั้งแต่ฉันยืนอยู่ตรงนู้นอ่ะฉันเดาว่ามาม่าหมูสับ เพราะว่ารู้สึกถึงกลิ่น
ลิ้นมี
ไม่รู้อะถ้าให้คิดก็คือมาม่าหมูสับ แต่ว่ามันมีรสเผ็ดแต่ว่า
มันเผ็ดอะ
มาม่าหมูสับอะ
อ่ะเฉลยค่ะมาม่าโอเค
คำตอบคือ
hot and spicy
อ๋อ อุ๊ยเขาปรับความเผ็ดลงเหรอช่วงแรกๆที่เคยกินอะ
อืม
แล้วเรารู้สึกได้ว่ามันเผ็ดมากมันเลยทำให้เราอะไม่ค่อยกินมันแต่ว่าเมื่อกี้พอกินอะก็ไม่เผ็ดขนาดนั้น หรืออาจจะเพราะว่าเผ็ดจากอันเดิมมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ หางสะสมไง
ถ้วยหายไปแล้วไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไปนะคะเขาน่าจะอร่อยอยู่นะคะตอนนี้ผิดสองแล้วว่าช่วยด้วยมาเหงื่อแตกแล้วว่า มีแต่รสเผ็ดๆมาเนี่ย
สุดไปเลย
แต่เอาจริงไม่เคยได้กินอันเนี้ย แต่กลิ่นมันก็ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ คนเหนื่อยกู นี่มันใช่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเปรี้ยวมากเลยอ่ะอันเนี้ยเล้งแซ่บ
ถูกต้องอ่ะ
โห คุณแม่ใครรักความเปรี้ยวนะคะเรียนเชิญค่ะสำหรับรสนี้เส้นเล็กรสเล้งแซ่บ มีแต่รสเผ็ดอะรสที่ได้ชิมวันนี้มีแต่เผ็ดขอชิมอีกคำนี้
เล็งไหม
โคตรเปรี้ยวเลย เล้งค่ะอันนี้อิงบอกมานะคะว่าเอามาจากชาวเน็ตเพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยเคยได้คอมเมนต์ไว้ว่าอยากให้เราลองรสชาติแปลกๆใหม่ๆที่ไม่ค่อยได้เห็นบ้างอิงก็เลยจัดรสเล้งแซ่บมาให้ในวันนี้นะคะซึ่ง มีความตกใจเหมือนกันในคำแรกใครเจอแล้วถ้าเป็นคนรู้ตัวว่าฉันรักความเปรี้ยว และแซ่บเปรี้ยวและเผ็ดก็คือ เรียนเชิญนะคะพร้อมค่ะสับขาหลอกปะเนี่ย
พร้อมนะ
ไม่ได้เป็นรสปกติอีกแล้ว แล้วก็ดีไม่ดีเส้นก็ไม่ใช่เส้นปกติหรือเปล่าไม่รู้อะ
เอออย่าเพิ่งคิดเยอะ
ยังไม่ได้กลิ่นเส้นปกติ อุ๊ย แยกไม่ออกระหว่างโหระพากะเพรากะเพราแน่เลย
หลัง
กะเพรา
ยืนยันคำตอบไหมคะ
ยืนยันไม่ต้องกินก็รู้
เออ
กะเพรา
เออเก่งมากถูก
กลิ่นชัดมาก กะเพรา กะเพรากะเพรากะเพรามากเขาแบบนี้แล้วก็เป็นแบบแห้ง อร่อยดี วันนี้นะคะทำภารกิจได้สำเร็จนะคะ เพราะว่าตอบถูกไป 5 ข้อจาก 7 ข้อนะคะ เก่งเปล่า โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อยากเห็นอีกอาจจะไม่ต้องเป็นมาม่าก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบ น้ำเปล่า น้ำอัดลมหรืออื่นๆ ใดๆ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าอยากจะเห็นอะไรหรืออยากจะให้เป็นมาม่าแบบนี้ EP 2 หรือเปล่านะคะ คอมเมนต์มาได้ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย